สวัสดีครับ ผมอ้วนคนกระดีนะครับณตอนนี้นะครับผมอยู่ที่วัดพระธาตุดอยเวียงชัยมงคลนะครับ วันนี้ผมจะมาทำตามสัญญาที่ผมให้ไว้กับผู้มีพระคุณที่ติดตามช่อง YouTube ของผมนะครับก่อที่ด้วยเหตุที่ว่าผมเคยลงคลิปไว้เมื่อประมาณหก หกเดือนที่แล้วนะครับว่าถ้ามีคนติดตามผมนะครับครบร้อยคนเมื่อใดนะครับ ผมจะเดินทางนะครับ ด้วยรองเท้าแตะนะครับ จากวัดพระธาตุดอยเวียงชัยมงคลที่นี่เนี่ยครับ ไปที่วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ ที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ แล้ววันนี้นะครับก็มีคนติดตามผมอยู่ที่ แปดสิบแปด คนนะครับ วันนี้นะครับผมก็เลยจะถือโอกาสนี้นะครับ เป็นวันที่ผมจะเริ่มออกเดินทางนะครับ จากวัดพระธาตุดอยเวียงชัยมงคลนะครับ เพื่อที่จะเดินทางไปที่วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่ เก้า เดือนกุมภาพันธ์ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ผมนะครับอ้วนกระดินนะครับ ก็จะขอทำตามสัญญานะครับ ที่ให้ไว้กับผู้มีพระคุณช่อง YouTube ของผมนะครับ เดี๋ยวอย่างไรลองติดตามกันต่อไปนะครับ